อิจฉาตาร้อนเผานะฮะก็เห็นคนมีความรักกันทีไรเนี่ยรู้สึกโอ้ยอยากจะมีแฟนกับเขาบ้างไม่อยากโสดอีกต่อไปแล้วค่ะคุณผู้ชมขาเมื่อเห็นคู่นี้นะฮะนั่นคือคุณแอฟทักษอรกับน้องนนกุลคู่นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายๆคนเนี่ยลุ้นกันมาโดยตลอดจับจ้องจับตามองกันมาโดยตลอดนะฮะว่าคู่นี้เนี่ยเขาเป็นอะไรกันแน่อะเขาควงกันขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะเขาเป็นอะไรกันแน่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้บอกว่าเขาเป็นแฟนกันนะก็คือ อย่างที่หลายๆคนทราบกันดีกำลังคุยกันอยู่กำลังศึกษาดูใจกันอยู่ใช้คำนี้น่าจะดูน่ารักกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะและล่าสุดเนี่ยนะฮะทำให้โซเชียลเนี่ยลุกเป็นไฟอีกครั้งหนึ่งมดเดินตอมอยู่หน้ามือถือกันเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่น้องนนกุลเนี่ยนะคะเข้าไปเกาหลีเนาะแล้วก็คนข้างกายค่ะก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะคุณแอฟทักษอรนี่แหละก็ใส่ชุดฮันบกเนี่ยนะคะไปเที่ยวเกาหลีด้วยกันนั่นเองค่ะภาพความหวานๆทำให้เราได้เห็นนะคะถึงแม้ว่าบางภาพจะไม่ได้ถ่ายรูปด้วยกันถึงแม้ว่าจะถ่ายเดี่ยวบ้างถึงแม้ว่าจะถ่ายภาพคู่บ้างถึงแม้ว่าจะถ่ายกันวิวคนละวิวบ้างนะฮะแต่ที่แน่ๆค่ะเป็นการยืนยันชัดเจนนะฮะว่าคุณแอฟกับคุณนนกุลเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หวานชื่นมากๆนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยไปเกาหลีค่ะเขาบอกว่าเกาหลีไปเกาใจนะฮะเกาหลีไม่เหงาอีกแล้วนะฮะเมื่อคู่นี้ไปเกาหลีด้วยกันนั่นเองค่ะเป็นอีกหนึ่งภาพความการันตีนะคุณผู้ชมค่ะว่าคู่นี้เนี่ย ถึงไม่บอกว่าไม่ใช่แฟนเนี่ยแต่พฤติกรรมก็เหมือนแฟนถึงแม้บอกว่ากำลังศึกษาดูใจกันอยู่แต่พฤติกรรมมันก็เหมือนการเป็นแฟนกันไปแล้วนะฮะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ออกมาจากปากทั้งคู่ว่ากำลังเป็นแฟนกันแต่ภาพที่เราได้เห็นค่ะคุณผู้ชมขาเราก็ คิด วิเคราะห์กันแล้วว่าโอ้โหใช่แน่เลยนะคะซึ่งนอกจากประเทศไทยที่เขากระหนุ่งกระหนิงกันหรือว่ามีการไปรับประทานข้าวกันเนี่ยนะคะคุณผู้ชมซึ่งการไปต่างประเทศของนนกุลกับของแอฟทักษอรเนี่ยนะ ถ้ามีเวลาว่างเขาก็จะไปทริปด้วยกันแบบนี้เนี่ยแหละค่ะเป็นการศึกษาดูใจกันมากยิ่งขึ้นทำให้รู้จักตัวตนกันมากยิ่งขึ้นนะฮะแฟนคลับของนนกุลเนี่ยเปิดใจมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็เปิดรับได้เลยเป็นอย่างดีนะคะบอกว่า happy นนกุล happy กับใครก็ แฟนคลับก็ happy ด้วยแฟนคลับด้านคุณแอฟทักษอรเช่นกันค่ะถ้ามีชายหนุ่มคนใดนะฮะมาดูแลคุณแอฟทักษอรเนี่ยนะฮะแฟนคลับเขาก็จะรู้สึกว่าโอ้อุ่นใจด้วยเช่นกันรวมไปถึงแฟนคลับคู่ตอนนี้นะมีแฟนคลับคู่แอฟนนกุลนนกุลแอฟเรียบร้อยแล้วค่ะหลายๆคนบอกว่าหนูชอบ moment ความน่ารักของคู่นี้มากๆเอาเป็นว่าค่ะ ดูภาพชมภาพที่เขาส่งมาให้กับเราได้ชมกันในสื่อโซเชียลเราจะได้เห็นทันทีนะคุณผู้ชมค่ะว่าความหวานความน่ารักของทั้งคู่เนี่ยมันหวานชื่นมากๆนะคะตอนนี้ก็จะมีข่าวแต่ความรักนี่แหละค่ะทำให้เรารู้สึกว่ามันชุ่มฉ่ำหัวใจ มันชโลมหัวใจถึงแม้ว่าหน้าข่าวในสื่อโซเชียลตอนนี้เนี่ยมันจะมีหลากหลายข่าวไม่ว่าจะเป็นข่าวต่างๆนะมีข่าวโกงกันข่าวแบบฆ่ากันข่าวอะไรต่างๆนานาอยากให้ผู้ชมเนี่ยมองไปถึงข่าวที่แบบทำให้เรามีความสุขทำให้เรามีรอยยิ้มทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นเขาเราจะทำยังไงหรือเราก็อยากให้เขาเนี่ยมีความสุขนะฮะนี่คือเรื่องราวความรักของดารานี่แหละค่ะคุณผู้ชมถึงต้องนำเสนอในวันนี้นะฮะและที่แน่ๆค่ะเป็นการการันตีความหวานได้เลยนะคะคุณแอฟกับคุณนนกุลถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หวานมากๆส่วนจะมีข่าวดีเมื่อไหร่ค่ะรายการใส่สีตีข่าวของเราจะนำมาบอกอย่างแน่นอนหรือจะอัปเดตก่อนแน่นอนนะคุณผู้ชมค่ะก็ฝากด้วยละกันถ้าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับคู่นี้สามารถคอมเมนต์มาบอกเราได้นะผ่านสื่อโซเชียลทุกโซเชียลนอกจากรับชมเราผ่านหน้าจอทีวี mayahotnews แล้วนะคุณผู้ชมยังสามารถติดตามเราผ่านสื่อโซเชียลทุกโซเชียลได้ด้วยเพียง search คำว่า mayahotnews กดติดตามกดถูกใจได้เลยนะคะ